มาพร้อมแขกรับเชิญเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยดีกว่า
ครับ
เชิญฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภิรมณสุโขนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพรรี่ค่ะ ตอนนี้อายุ 19 ปีเชียร์การท่าเรือ FC อยู่ค่ะ
อ่า
อ่าน้องแพรรี่
ครับผมทำไมคุณทำเสียงอ่อนเสียงหวานเพื่ออะไรตูเต้ทำเพื่ออะไร
น้องแพรรี่ น้องไงน้อง
น้องก็ไม่ต้องทำเสียงอ่อนเสียงหวาน นั่นนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะคุยกับน้องหน่อยคุยกับน้องหน่อยคุยกับน้องหน่อย
นี่อย่างที่เมื่อกี้น้องแนะนำตัวน้องแพรรี่เป็นแฟนการท่าเรือ
ไอ
นี่ล่าสุดเขาก็ดีเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่ากองเชียร์ที่อยู่ในสนาม
อ๋อ
ที่เราเพิ่งชมกันเมื่อเบรกเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับถามก่อนเลยทำไมถึงเชียร์การท่าเรือก่อน
อืม
จุดเริ่มต้นหนูก็คือพี่ปาแปงตามพี่ปาแปงค่ะ
ปาแปง
ที่ตาวีอักษร
ทิตาวีอักษรศรี
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ลองมาดูที่สนามแมตช์แรกแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราชอบอะเราอยากมาดูอีกอะไรอย่างงี้ก็หลังจากนั้นก็ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วนานหรือยังจุดเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มเชียร์จนถึงณตอนเนี้ย กินเวลานานไหมเป็นปีเป็นอะไรไหม
แล้วก็ประมาณปีกว่าๆได้อะค่ะ
อืม นี่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกองเชียร์แบบว่าสายเลือดใหม่ของการท่าเรือนะ
ใช่
อ่า
เพราะถ้าปกติเรานึกเขาเรียกว่าแฟนการท่าเรือออกเนี่ยถามน้องแพรรี่ปกติแฟนการท่าเรือแบบว่าเป็นยังไงสไตล์การท่าเรือ
สไตล์จะเป็นแบบรุ่นใหญ่แล้วเพราะว่าเหมือนแบบ การที่จะไปดูการท่าเรือก็คือเหมือนคนในชุมชน
โทษทีพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยพี่ขอไปยืนใกล้ๆได้ไหม
นั่นแน่
<laughs> ก็คือคนในชุมชนเขาจะเหมือนแบบเนี่ยบอกต่อกันนะก็ทำให้เป็นแบบแฟนการท่าเรือส่วนมากก็จะเป็นครอบครัว
อ่า
กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วปกติเรารู้ไหมว่าแฟนการท่าเรือส่วนใหญ่จะเป็นสายแบบ
อืม
hardcore หน่อยนะ
เออดุดุดุ
เราไม่กลัวเหรอว่าเฮ้ยโหเราจะไปอยู่ในมวลหมู่ชายฉกรรจ์เหล่านั้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่กลัวค่ะเดี๋ยวหนูปรับให้เป็น hardcore ได้ค่ะ
hardcore ได้ไหนลองด่าตูเต้ให้พี่ฟังหน่อยสิ
ได้ อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย
เออนี่เป็นแฟนการท่าเรือ
เออ ครับ
ทีนี้ถามถึงหน่อยว่าเขาเรียกว่า สาเหตุนอกจากการเชียร์เขาเรียกว่าปาแปง เขาเรียกว่าพอไปเชียร์มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราชอบในความเป็นการท่าเรือคืออะไรบ้าง
ก็ การซื้อบัตรอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อืม
อืม
เอกลักษณ์ที่สุดแหละหนูรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ ฝึกความอดทนไปในตัวด้วยสำหรับหนูนะคะเพราะว่าเหมือนเขาจะแบ่งล็อกไว้ว่าแบบเนี่ยช่วงนี้มาเอาบัตรคิวนะแต่ว่ารออีกช่วงหนึ่งค่อย
อ่าอ่าอ่า
ค่อยซื้อ
ซื้อใช่ค่ะ
เราเคยไปรอบัตรคิวเขาเรียกว่าตั้งแต่กี่โมง
โอ้โหหนูเคยไปตอน6:30ค่ะ
6 โมงเช้านะ
ใช่ค่ะ
6:30นะ
แต่บัตรหมดตอนนั้นคือคิวเต็มหมดเลยค่ะ
6:30บัตรหมดแล้ว
ใช่ หนูก็ต้องรออยู่ตรงนั้นจนเขาเปิดขายก็คือเหมือนเขาเปิดคิวตอน10:30แต่ว่าเปิดขายตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้หนูก็รอจนถึงเที่ยงรอว่าแบบจะมีบัตรหลุดมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้โห อดทนนะ
เออก็ดูเขาจริงจังมุ่งมั่นเหมือนกันนะ
จริงจังนะ
เอออ่ะพูดถึงการเป็นแฟนบอลทีมท่าเรือ อัน ขาวธรรมชาติไหม
อันนี้ธรรมชาติหนูเป็น
<laughs> มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ธรรมชาติเลยไหม
คนเหนือไงหนูเป็นคนเหนือ
คือ ขาวเกิดแล้วก็ขาวแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่
ว่าเรา
เกิดมาก็
า
เป็นพิธีกรยังไงของเราเราถาม
อะไรอ่ะก็นึก
ถามเกี่ยวกับแฟนท่าเรือขาวไหมคืออะไร
ก็อยากรู้ก็เห็นน้องเขาตัวขาวก็อยากรู้ว่าเออเขาขาวธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าเออเขาฉีดอะไรหรือเปล่าไง
เออ นี่แบบพี่ดูผม
เหรอ
เรื่องการขนาดคือถามมันต้องเป็นมืออาชีพ
อ่าลองดิลองดิ
อันนี้เอาเรื่องแบบเกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะ
เออเออ
โสดไหมอ่ะ
เอา
อ่า
เหรอ
โสดค่ะโสด
นี่ยังไง
อ่าอ่าน้องยังอายุน้อยอยู่
ถามคมคม อายุน้อยอยู่น้อยอยู่
อ่าโสดอยู่โสดอยู่โสดอยู่ นักเตะที่ชื่นชอบ
ตั้งแต่ที่ฉันชอบก็ พี่ปะแปงที่
อ่า
อ่านอกจากปะแปง
ตาวิน ก็ฟิลิปโรเลอร์แล้วก็พี่เซเคิลทาวินค่ะ
อ่าเขาก็ชอบเยอะนะ
คือแต่ละคนที่ชอบก็จะเป็นสไตล์แบบที่แบบเท่ๆชัดเจนชัดเจนไปเลยนะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออนะครับนี่เมื่อกี้น้องเล่าถึงเรื่องของความอดทนน้องเคยเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะ นั่งรถไฟนะ
อืม
นั่งรถไฟจากกรุงเทพนะ
อ่า
ไปบุรีรัมย์นะ
อ่า
คนเดียวนะ
อ่า
แล้วพัดลมด้วยนะ
อ่า
ไปกลับ
โอ้
คนเดียวนะ
เพราะอะไรถึงมุ่งมั่นอะไรขนาดนั้นนะมันรักอะไรขนาดนั้น
ก็ ด้วยช่วงนั้นคือเราอยู่คนเดียวเราก็แบบเบื่อเบื่ออยากไปดูบอลอะไรอย่างนี้แล้ว ก็คือหนูก็ศึกษามาแหละว่าบุรีรัมย์อะไปยังไงได้บ้างนอกจากรถทัวร์กับเครื่องบินแต่หนูรู้สึกว่าแบบ
อ่า อืม
หนูยังไม่เคยขึ้นรถไฟแล้วหนูอะอยากลองขึ้นรถไฟดูบ้าง
อืม
คนเดียว
ใช่ค่ะ
เออเว้ย
ก็คือไม่ได้ชวนใครไปเลยก็คือแบบแบกเป้ใบเดียวแล้วก็
อ่า
อ่า
ไป
เออเฮ้ย
แล้วถ้าน้องอยากนั่งแบบรถสปอร์ตไปดูอย่างเงี้ยพอจะมีทางแนะนำน้องไหม
คือก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะแต่ว่าก็เดี๋ยวเอาเบอร์ไปหลังไมค์กันแล้วกันไปไหนก็ค่อยโทรบอกกันแล้วกัน
ได้ไหมอาจากปกตินั่งรถไฟไปนั่งรถสปอร์ตไปดูบอล
อ่าหนูไม่ติด
แต่รีบมานะเพราะพี่จะขายแล้ว <laughs> รีบมานะพี่อยู่อีกไม่นานแล้วพี่จะขายแล้วพี่ก็ไม่ไหวแล้วไง
หนูไม่ติดนะหนูไม่ติดนะ
<laughs> บ้าบอตูเต้เนี่ยคุณส่งอะไรให้ผมดูแย่อีกแล้วแต่เออ
เอาแล้วเป็นไงเขาเรียกว่าความรู้สึกหลังจากที่ครั้งนั้นน่ะนั่งรถไฟไปได้บทเรียนอะไรไหม
ได้บทเรียนว่าไม่ควรนั่งรถไฟไปคนเดียวค่ะ
ทำไมอะมันลำบาก
มันลำบากพี่แล้วก็แบบตอนที่หนูไปอะก็คือฝุ่นเต็มเสื้อผ้าเลยค่ะมันจะเป็นแบบกลิ่นแบบกลิ่นเหล็กกลิ่นอะไรพวกนี้
อ่า กลิ่นควันกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นน่ะหนูไม่รู้หนูก็จองขากลับด้วยแล้วขากลับก็คือตอนบอลเลิกพอดีค่ะ
อืม
หนูพอหนูจองขากลับปุ๊บ ตอนนั้นหนูทำใจรอเลยโอ๊ยตายแน่ๆแบบ ไม่สบายตัวแน่ๆ
อ่า
สรุปก็คือหนูไม่ได้นอนเลยค่ะเพราะว่า
อ่า
ชั้นประมาณชั้นสองชั้นสามอะค่ะแล้ว ก็คือเหมือนคนมันนั่งก็เต็มอะไรเงี้ยหนูก็ต้อง
อืมอืมอืม
อืม
นั่งแบบ Oh my god อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วไม่กลัวเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวเป็นรถไฟด้วยไง
อายุ 19นะ
เออ
อืม
หนูสำหรับหนูหนูไม่กลัวเพราะว่าหนูชอบเดินทางคนเดียวด้วยเพราะว่าแบบ เราไม่ต้อง ให้คนอื่นมาใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องพะวงใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นะฮะนี่รอบหน้าเห็นจะลังเรียกจะโล้สำเภาไปดูการท่าเรือ
โลสำเภาเลยเหรอ
จะ ไปดูการท่าเรือ
ดูถ่ายทอดสดก็ได้จ้ะเขารู้ไหมเขามีถ่ายทอดสดนะเออ ไม่ต้องลำบากลำบนไปขนาดนั้นก็ได้
เออ
เออเออเออ
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนี่พูดถึงก่อนที่เดี๋ยวเราจะวันนี้จะไปเล่นเกมกันบ้าง
ครับ
เล่าเขาเรียกว่าณเวลานี้น้องแพรเองก็เขาเรียกว่าดูฟุตบอลมาหลายสนามแล้ว มีเขาเรียกประทับใจเกมไหนหรือชื่นชอบในการไปดูที่สนามเกมไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
อ๋อถ้าเป็นตอนนี้ก็จะเป็นแมตช์ที่ไปเชียงรายล่าสุดนี้เลยค่ะ
ต่อเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่า จาก เหมือนแบบระบบทีมด้วยแหละตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็
อืม
แฟนบอลก็รู้กันแหละว่ามันไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่
อืม
หรือว่าอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแบบรู้สึกว่า perfect มากอะไรอย่างนี้
เล่นดีด้วยผลการแข่งขันดีด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เหมือน เหมือนอย่างเช่นพี่ตั้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ตั้มก็คือ โดด
อ่า
โดดด้วยอะไรเงี้ยก็คือ
แบบได้มาตรฐานขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันอีกเช่นเคย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นะครับผมนี่หลังจากที่น้องแพรอาจจะติดตามฟุตบอลมาสักปี2ปี
ครับผม
จะมีเรื่องของท่าดีใจของนักเตะ
อ๋อ
ที่แบบว่าเด่นๆขึ้นมาในปีนี้
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันหน่อย
เล่นยังไงอ่ะ
เขาว่ากันว่าเดี๋ยวจะมี
มีภาพให้ดูอย่างนี้เหรอ
ให้ภาพให้ชม
แล้วให้ทายว่าเป็นท่าดีใจของใคร
ให้น้องเนี่ยทำให้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวน้องจะทำให้ดูอันนี้น่าดูอ่ะภาพบนจอด้วย
ดีดีดีอ่ะดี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 
<laughs> พร้อมไหมครับน้องแพร
พร้อมค่ะพร้อม
ไปเตรียมอะไรกับทีมงานเนี่ยไม่รู้นะ อ้าวเพราะฉะนั้นมาครับท่าแรกครับ
เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าหนูทำคนเดียวมันก็แบบไม่สมดุลสิพี่พี่ต้องทำกันด้วย
ทำไม ทำคนเดียวได้หรอมั้งพี่ว่าทำคนเดียวก็ได้มั้ง
ไม่
อืม
พี่แจ็คได้ไหม
ได้ ทั้งคู่ดีกว่าหนูว่าทั้งคู่ดีกว่า
ไม่น้องก็ต้องทำคนเดียวมั้งน้องเป็นแขกรับเชิญไงพี่เจ้าของรายการพี่คืออเด
หนูว่าทั้งคู่ดีกว่า
พี่คืออเด
ทำทั้งคู่ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ ได้
เฮ้ย
คือไงให้ทำตามเฉยๆงั้นเดี๋ยวให้น้องแพรอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพี่ทำตามอ่ะโอเค
ใช่ทำด้วยกัน
น้องแพรทำกับตูเต้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ประโยคนี้ไม่ดีเลยเมื่อกี้ ประโยคไม่ดีเลย
<laughs> มันอยู่ที่ mindset
อ่ะให้ดูให้ทำท่านี้หน่อย
<laughs> ไหนไหนไหนนะต้องแพรทำสิ
อ๋อที่ต้องหูต้องอ๋อ
อ๋อ
ล็อกเกอร์
คือเราก็บ้าๆบอๆเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ คือเราก็บ้าๆบอๆนะพูดถึงอ่ะเออดู
อ้อนพี่แจ็คหน่อยพี่แจ็คทำกับหนูได้ไหมคะ
อืม
อะไรนะคะ
ไม่ใช่
อะไรนะคะ
เนี่ย จิตอกุศลอีกแล้ว
ฮะ
ทำท่าดีใจตามหนู
โอ้โห มือซ้ายสั่นเลยเมื่อกี้
ทำท่าดีใจตามหนูได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ยังไม่ได้ถามเลยให้น้องถามก่อน
อ๋อเหรอคะ เออ
พี่แจ็คทำท่าดีใจกับหนูได้ไหมคะ
โอ้ได้ตั้งแต่หนูก้าวเดินขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่ะมาท่าแรก
ได้เลยค่ะ นะนะมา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 
เรามาเรียนแบบท่าของเดนิสมูริโร่หน่อยมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อน
โอเคอ่ะมา
เฮ้ยมาสิมา
มาอ่ะน้องแพรโชว์หน่อย
น้องแพรนำเลยน้องแพรอยู่ข้างหน้าเลยนำเลยน้องแพรนำเลย
มา
ค่ะ หนึ่งสองสาม
อันนี้อ่ะอ๋อมีข่าวด้วยเหรอ
ปึ๊บ
อ๋อ
แหมพี่สองคนทำมันดู
<laughs> มันดูไม่ค่อยเป็นมงคลนะลูก
มันดู คันๆอ่ะ
อ๋อโอเคอันนี้
เอาข้ามท่านี้ดีกว่าครับน้องแพร
<laughs> ทำไมมือเราดูอ่อนแรงเราดู
มันดูหงิกเกงยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก
อ่ะท่านี้ไม่ถนัดเอาท่าอะไรเราดูท่าต่อไปอ่ะเผื่อเราโยกไปดูท่าต่อไปหน่อย
เอาท่าต่อไปดิท่าต่อไปดิ
ท่าที่สองครับท่านี้ท่าแรกของเดนิสมิโรโอ้ท่าที่สองนี่กำลังฮอตเลยจากกิจพลพล
เออ ถ้างูถ้างู
นี่เอามาน้องแพรโชว์หน่อย อ๋อก็ทำไมหนูทำมันดูน่ารักกว่านักบอลทำนะ
มาดูน่ารักนะ
หนูทำดูน่ารักพี่แจ็คทำดูเอามาพึกเอามาพาดเหมือนกันนะ
คือดูบ่งบอกนิสัยอ่ะ
เอามาลองดูอ่ะ นี่จากกิจเขามีแบบว่า ตบอกนะแล้วก็มานี่ โอ้ชอบหน้างูเห่าเหมือนกันนะพี่แจ็คนะ <laughs> โอเค
อ่า
จากกิจวรพล
มองตรง
กับเขาเรียกว่าท่าจงอางพิฆาตไปดูท่าที่3หน่อยครับ โอ้ช่วงนี้ท่าโอ้โห บดินเลย
อันนี้เหมือนแบบ กังนำสไตล์ไหม
นี่เสื้อตัวเดียวกันด้วยนะ ไป
ลองสิ
แพรรี่ลองสิ เราก็เป็นคนเพี้ยนๆเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้ว
ผมว่าน้องเขามีปัญหาแล้วล่ะผมว่าเขามีปัญหาเหมือนกัน เราก็นึกว่าการนั่งรถไฟไปคนเดียวอาจจะแบบอยากลองผจญภัยอ่ะแต่ดูแล้วน่าจะมีปัญหาทางจิตนิดๆอ่ะผมดูแล้ว
ลองดู
มาไหนอีกทีได้ตรงไหน
ลองโชว์พี่แจ๊คทำหน่อย มาทำไง
ก็เป็นท่าที่เราทำแล้วก็ดูน่าเกลียด
ไม่มีท่าไหนที่พี่แจ๊คทำแล้วดูน่าดูกว่าที่น้องทำเลยนะเนี่ย
เหรอ ทำไมมันออกมาทุเรศทุลังอย่างนี้วะ
ท่าของพนิพาร่าในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
นะครับผมว่ายิ่งนับเดี๋ยวนับท่าที่4ที่5น่าจะหนักกว่านี้ไปดูท่าที่4หน่อย โอ้โห พญาไก่ชน
อ่า
มันไม่ได้แค่นั้นนะเหมือนเขาต้องมีซอยขามีอะไรด้วยนะ
มีซอยกันด้วยเหรอเนี่ย
ซอยขาเนี่ยเดี๋ยวดูจิรพันธ์ผาสุขขันธ์
อ่ะน้องแพรนำ
ประตูแรกของเจ้าตัวใน โอ้ยมีคอด้วยมีคอด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มีคอด้วย
ต้นฉบับคอเขาไม่ยึดขนาดนี้นะคือเราก็ไม่เติมให้เขาสิ
ไป ต้องคอด้วยคอพี่แจ็คไม่ได้เลยดิ
ทำไมไม่น่ารักเหรอวะ
ไม่น่ารักเหรอคะ โอเคอันนี้ท่าพญาไก่ชนของจิรพันธ์ผาสุขขันธ์นะครับ
หมดยังฮะ
มีไหมฮะมีท่านึงอีก
แม่ขยันออกมาซะด้วย
ผมว่านี่น่าจะหนักอะดูแล้วมาดูท่าที่5กันหน่อยครับ โอ้โห
โอ้โหอันนี้ยากเลย
ตายแล้ว
โคเวอร์ยังไงเนี่ยท่าเนี้ย เดี๋ยวเรา ดูสุภชัยทำแล้วดูน้องแพรทำอ่ะ
อ่ะน้องแพร
เผื่อจะได้ตามได้ เราก็ดูเป็นท่าขี้เมาไงนะเราดูเป็นคนเหมือนเป็นคนขี้เมาไงนะ
คือเราไม่ต้องเอาเข้ามาแล้วได้ไหมฮะ ผมถามนิดเดียวว่าเราไม่ต้องเอาเข้ามาแล้วได้ไหมหรือยังไงดี
อ่ะทำให้พี่แจ็คดูอีกที
คือแบบ
เออเออเออ
เดี๋ยว
โอ้ยอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วเดี๋ยวพูดตรง
เหมือนชวนมาเต้น
เนี่ยก็ต้องให้มาทำอะไรเนี่ย
ลีลาศกันนะเมื่อกี้นะ
เออ
นะฮะอ้าว ห้าท่าดีใจนะครับของเขาเรียกว่านักเตะในไทยลีกก็มีแปลกๆนะ
แล้วมีท่าส่วนตัวไหมถ้าเราดีใจเรามีท่าส่วนตัวไหม
สมมติยิงเข้าสมมติลองทำเป็นเหมือนยิงเข้าแล้วทำท่าดีใจดูอ่ะ
ปกติ คิดเป็นท่าส่วนตัวเลย
แบบ
ท่าแพรรี่เลยสมมติแพรรี่ยิงเข้า
อ๋อ
ยิงนี่ยิงเข้าไป <laughs> อ่ะเป็นไงฮะ เขาเครียดไหมในการเดินทาง
คือ เขาไม่เครียดหรอก ผมอะเริ่มเครียดแล้วผมเริ่มเครียดแล้วว่าเราได้อะไรบ้างกับการเอาเขามาวันนี้ ฝากผลงานหน่อยน้องแพรรี่ฝากผลงานหน่อยถอดแมสด้วยถอดแมสด้วยถอดแมสด้วยให้คนเห็นหน้าชัดเจนหน่อย
เดี๋ยวให้ถอดแมสหน่อยถอดแมสหน่อย โอเค นะครับเดี๋ยวให้น้องแพรรี่ฝากผลงานหน่อย ไม่ต้องเต้นนะลูกตอนฝากผลงานไม่ต้องเต้นไปด้วยไม่ต้อง
ก็
เหนื่อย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 
หนูติดคำ หนูติดคำก็ ผลงานอะไรอะ
ติดตามแบบ Facebook IG
ติดตามช่องทางให้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ทางไหนบ้าง
อ๋อก็ติดตามได้ที่ IG
ระหว่างฝากผลงานเต้นด้วยได้ไหม
pare_rii ใช่
นี่เผื่อความสามารถพิเศษเต้นไปด้วยฝากไปด้วย
ระหว่างฝากผลงานเต้นไปด้วยแล้วก็ฝากผลงานด้วย
อ๋อได้ ค่ะ
เออลองดูลองดูเออเออเออ
ก็อย่าลืมนะคะติดตามใน Facebook Page
ไปให้สุดลูกไปให้สุด ไปให้สุดไหนๆก็มาทางนี้แล้วไปให้สุดลูก
ติดตาม
เออ
ติดตามได้ใน Facebook Paris และ IG Paris
เออ โอ้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนชี้หน่อยชี้ตรงไหนที่ขึ้นมาตรงไหน
เออ